ជម្រាបសួរអ្នកទាំងអស់គ្នាបាទ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับ เราก็มาดูเนื้อหานะครับ ในวิชาการฝึกอ่านภาษาเขมรนะครับ เราจะดูในមេរៀន 9 นะครับ คือบทเรียนที่ 9 นะครับ เดี๋ยวอ่านให้ฟังก่อนนะครับ เดี๋ยวก็ค่อยมาอธิบายนะครับ អ เอา ก เกา ต เต่า ก ต ตาเกา กม ก ต ก ครับ ในหน้านี้นะครับ เราจะเรียนอยู่ 2 อย่าง คือสระอ กับสระเอานะครับ ส่วนรายละเอียดก็ดูได้ที่นี่นะครับ ส่วนนี้นะครับ ท่านเห็นว่าผมขีดให้ดูนะ ขีดไปเรื่อยๆ สระพวกนี้มันก็ใกล้จะครบแล้วนะครับ เหลือไม่กี่ตัว ถ้าไปดูในรายละเอียดก็เนี่ยอยู่ในข้อที่ 7 นะครับ อ เอา นะครับ นี่กลับมารายละเอียดก่อนนะครับ ใส่กับก ก็เป็นกกับเกา ต กับเต่านะครับ ทีนี้คำที่มีความหมายคือคำว่ากอนะครับ หรือถ้าสุรินทร์เราออกเสียงกอรนะครับ กอรก็แปลว่าโกนนั่นเองนะครับ การโกน อันนี้ก็ใช้มีดโกน โกนผมนะครับ ต นะครับ ต ก็คือสิงโตนะครับ ก็สัตว์นี้ก็เรียกว่าตอนะครับ ถัดมาครับ ตาเกานะครับ ตาเกาก็อาจจะเป็นชื่อคนก็ได้นะครับ เขมรก็ใช้คำว่าตาในการเรียกคนที่มีอายุรุ่นราวคราวเดียวกับตาเราก็ได้นะครับ เราเรียกตา ตาชื่อเกานะครับ ถัดมาครับ กม กอ กมนี่แปลว่าอย่านะครับ ดังนั้นกมกอหรือกมกอเนี่ยก็แปลว่าอย่าโกนนะครับ ครับ สำหรับวิดีโอคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ សូមអរគុណ សូមជម្រាបលាបាទ។